สวัสดีครับผมขณะนี้เพื่อนๆกำลังอยู่ในรายการคุยกันวันละตัวนะครับผมกับผม AKA เมามาโมสเตตัสแต่ขอบฟ้าบุรุษที่มีไฟแรงกล้าปรารถนาที่จะไขว่คว้าอิสรภาพทางการเงินนะครับผม ตอนนี้นะฮะผมอยู่ใน EP 704 นะครับเป็นหุ้นแนะนำนะผมเป็นคนแนะนำเองก็จะมีกราฟนะครับ cpall แล้วก็ ptt นะฮะ ธีมโรงไฟฟ้ากำลังมาเลยนะครับผมสำหรับกราฟเนาะ อ่ะก่อนหน้านะครับมี Forex EP 9 นี่กำลังเดือดเลยนะฮะ แล้วก็มี EP ที่ 703 หุ้นเพื่อนขอนะฮะเป็นบ้านปูแล้วก็ H&R นะครับEP ถัดไปเป็น HANA KCE Delta ในกลุ่มของอิเล็กทรอนิกส์นะครับผมแล้วก็ EP สุดท้าย EA Mono Just BTS แล้วก็ AAV เนาะอ่ะกลับมาที่ EP 704 นะครับมาเริ่มกันที่กราฟเนี่ยนะฮะ อาทิตย์ที่แล้วเนี่ยทั้งอาทิตย์เลยนะฮะมีวันที่ 14 ทิ้งลงมานะฮะมาถึงทุนเลยนะครับแต่เราจะตัดขาดทุนในเรา 42.50 เท่านั้นนะฮะไม่หลุดเราไม่ตัดนะฮะเพราะฉะนั้นเราก็ยังอยู่ในเกมต่อนะครับ และเขาก็กลับขึ้นมายืนได้แถว45 บาท 45 บาทตอนนี้เรากำไรอยู่ที่2บาท50 ตังค์2.50% นะครับ อ่ะ target ของเรายังคงมองอยู่ที่48 บาทนะสำหรับกราฟนะครับผม เพราะฉะนั้นกราฟเนี่ยยังอยู่ในเกมอยู่มาอัปเดตต่อนะฮะ ยังไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงนะครับ ไม้แรกเราได้มาแล้ว 13% นะครับผม 13.29% ไม้ที่2เราก็คาดหวังว่าเราจะเก็บมาได้เบาๆอย่างน้อยๆก็ 9.09% นะฮะจาก target ที่เราทิ้งไว้นะครับสำหรับกราฟ ไปต่อตัวต่อไปนะฮะ cpall นะครับผม cpall เราเข้าได้แถว 47.25 นะครับตัดขาดทุนได้แถว6บาท50 ตังค์ target ที่เรามองไว้ 53.25 บาทนะครับผมแต่พี่เขาก็ทำเสียวนะ <laughs> เนี่ยวันที่14เนี่ย โอ้โหเสียวนะเพื่อนๆนะแต่ ยังไงซะเขาก็ดึงขึ้นมาแล้วก็มาปิดอยู่แถว 47.25 นะฮะ วันศุกร์ที่ผ่านมานี้ก็เส้น EMA 50 เนี่ย support เขาไว้อยู่นะครับ อ่ะ เสียวเหลือเกินนะครับผมสำหรับ cpall เนาะไม้แรกก็เจอไปแล้วลบ 3% เนี่ยไม้2นี้ถ้าเจออีกนี่เจอไปอีก 2.62% เลยนะ เอานะครับผม คืออย่างที่บอกแหละเนี่ย low แรกใช่ไหมเขายก low เนี่ย high แรกใช่ไหมเนี่ยเขายก high มันควรที่จะไปต่อ เราก็ลุ้นคือยังอยู่ในเกมอยู่นะฮะ cpall ก็ยังอยู่ในเส้นทางทำกำไรอยู่มาดูดีโบเกอร์นะฮะ26โบกอย่างที่ว่านี่แหละ เขาให้ target ทิ้งไว้นะครับคาดการราคา1ปี ต่อจากนี้นะฮะ ก็ต่ำสุดเนี่ยเขามองไว้ที่ 55.50 สูงสุดเขามองไว้ที่ 80 บาทเลยเอา 26 โบกเนี่ยมาเฉลี่ยกันก็จะได้ค่า average ออกมาอยู่ที่ 67 บาท ฟังไม่ผิดนะฮะ 67 บาท ถ้านับจากตรงนี้ที่เขาอยู่นะฮะขึ้นไป 67 บาท นั่นมันหมายความว่า 41.8% เลยนะเพื่อนๆ ซึ่งเราไม่ได้มองไกลขนาดนั้นเราเล่นสั้นๆเนี่ยเรามอง target อยู่ที่ 53.25 นะครับ เป็น high ก่อนหน้านี้ที่เขาลงมาเนี่ย มันก็มีความเป็นไปได้นะครับมันไม่ได้เหลือบากกว่าแรง ถ้าสมมุติว่าเขาลงมาตัดขาดทุนแล้วก็ตัดอันนี้มันคือแผนอันนี้มันคือระบบอันนี้คือระเบียบวินัยแต่ถ้าสมมุติว่าเขากลับขึ้นมาในโซนราคาที่เราสามารถเล่นสั้นได้เราก็เล่นต่อแต่ณตอนนี้ปัจจุบันนี้ cpall ยังคง อยู่ในเกมครับผมนะ ลุ้นต่อฮะ ตัวต่อไปนะครับผม ptt นะครับผม ptt นะครับ โอ้ย คุณพระคุณเจ้า <laughs> คือคราวที่แล้วเนี่ย เรามอง wait and see ใช่ไหม อันนี้มันไม้ที่แล้วเลยนะ 8% เนี่ย ผมไม่ได้เข้าเพิ่มนะเดี๋ยวถอยมาก่อนเดี๋ยวเพื่อนๆงง ไอ้ 8% นี่คือไม้ที่แล้วแล้วนะฮะเนี่ยไม้นี้เราบวกมาแล้ว ptt นะครับคราวที่แล้วเนี่ยเราบอกว่าเขาทำ head and shoulder นะครับผมนี่ไหล่ซ้ายเด้งขึ้นไป แนวต้านที่1ย่อลงมาทำ head นะฮะเด้งขึ้นไปแนวต้าน ที่2นะฮะย่อลงมาทำไหล่ขวาแล้วก็เนี่ยขึ้นไป เนี่ยเห็นไหม อันนี้คือ head and shoulder แต่มันเป็นแบบ reversal นะครับผม ปัจจุบันนะครับปัจจุบันเนี่ย ptt นะครับลงมาบริเวณเขต Oversold แล้วนะฮะ อยากให้เพื่อนๆถอยกราฟมา คือผมจะบอกว่า ptt Oversold ทีไรฮะเดี๋ยวดูอย่างรอบนี้ ดูนะ Oversold ตรงนี้นะ ไป นะฮะ Oversold รอบนี้นะ เนี่ยนะฮะ เขาก็ไปมีเด้งให้เห็นนะฮะ Oversold รอบนี้ฮะ เขาก็ไปนะครับ ดูตรงนี้เข้ามาใกล้ๆนะเขาก็ไปต่อแล้วปัจจุบันนะฮะไอ้ที่เรารอคอยเนี่ยคือคราวที่แล้วเนี่ยอาทิตย์ที่แล้วยังอยู่ตรงนี้อยู่เลยนะฮะ แล้วผมก็บอกเฮ้ยรอลงมาทำ Oversold ก่อน แล้วรอบนี้ก็ Oversold นะครับ รอบนี้ก็ Oversold นะ บริเวณราคาที่เขาอยู่เนี่ยเคยเป็นแนวรับที่มีนัยยะนะ ถือว่ามีนัยยะนะครับ เนี่ย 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 นะครับเนี่ย เฮ้ยมันหลุดยากเพื่อนๆมันหลุดยาก ถ้าวันจันทร์นะฮะ ปิดแท่งเขียวรอก่อนนะ รอวันจันทร์ก่อนนะปิดแท่งเขียว ปิดตรงไหนไม่รู้แหละนะครับ ผมจะเปิดออเดอร์เลย
ตกผลึกเทคนิคลับเทพแท่งเทียน หนังสือเล่มนี้ผมไปเจอมานะฮะมันจะเป็นสไตล์แบบ การหาจุดเข้าการหาจุดออกนะครับผมโดยการดู pattern ของแท่งเทียนนะครับผมตรงนี้เนี่ยเราสามารถไปเล่น Forex ได้เลยนะไม่ว่าจะเป็นค่าเงินแล้วก็สามารถเอามาประยุกต์ใช้กับหุ้นได้ด้วยนะครับอันนี้เขาก็จะให้ดูใน time frame day time frame ชั่วโมงนะครับเราก็สามารถเอาไป adapt ใช้ได้หมดเลยนะครับผมคือ feel มันจะเป็นประมาณแบบดูหน้างานเลยนะครับผมเปิดชาร์ตแล้วก็ดูแท่งเทียนนะครับต้องบอกว่าหนังสือเล่มนี้เป็นประโยชน์มากแล้วก็ไม่ควรพลาดนะครับผมทิ้งลิงก์ด้านล่างคลิปแล้วเรียบร้อยนะครับผม
หรือไม่วันจันทร์เนี่ยวัดเลยนะฮะ วัดเลยนะ เอา อันนี้เปิดเลยนะครับ ตัดขาดทุนตรงนี้เลยนะครับ นี่ฮะแผนเรา นะครับ เปิดเลย 30.25 ตั้ง OTP เข้าไปเลยก็ได้นะครับผม นะ ตัดขาดทุน 29 บาท 50 ตังค์นะครับแล้วก็มา take profit แถว 33 บาท 75 ตังค์นี่คือ target ของเราสำหรับ ptt เข้าเลยนะ สำหรับ ptt โอเค นี่คือ สิ่งที่ผมพูดคุยแล้วก็นำเสนอมาทั้งหมดนะครับนี่เป็นเพียงความคิดเห็นส่วนตัวของผมเท่านั้นผมไม่ได้แนะนำหรือชี้นำนั่นซื้อขายหุ้น3ตัวนี้แต่อย่างใดนะครับผมการลงทุนมีความเสี่ยงโปรดใช้วิจารณญาณในการลงทุนด้วยนะครับสำหรับเพื่อนๆคนไหนชอบ3ตัวนี้ผมแนะนำก็สามารถกด Super Thanks เลี้ยงกาแฟให้กำลังใจผมได้นะครับผมสุดท้ายท้ายสุดนะครับสำหรับคลิปนี้ก็คงต้องจบเพียงเท่านี้อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe แล้วก็กดแชร์ให้เป็นกำลังใจผมด้วยนะครับ สุดท้ายท้ายสุดสวีดัสสวัสดีครับ